ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
มาเกฮีกำลังเข้าสู่ช่วง สิบสอง เดือนสุดท้ายของสัญญากับคริสตัลพาเลสอย่างเป็นทางการในวันอังคารนี้ และแน่นอนว่าความสนใจกำลังหลั่งไหลเข้ามา ไม่บ่อยนักที่นักเตะระดับทีมชาติอังกฤษจะเข้าสู่สถานการณ์ที่ไม่แน่ไม่นอนแบบนี้ แน่นอนว่ามีหลายสโมสรที่อยากฉวยโอกาสในจังหวะแบบนี้ แต่มีอยู่หนึ่งทีมที่ดูจะเริ่มขยับขึ้นมาเป็นตัวเต็งอย่างจริงจัง บี บี ซี Sport รายงานเมื่อต้นเดือนว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจ อยากได้ตัวแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยหลายอย่างที่จะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตาย ว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าจริงจังแค่ไหน และนี่คือจุดสำคัญที่อาจทำให้ดีลนี้กลายเป็นหนึ่งในดีลที่น่าจับตามองที่สุดของตลาดซัมเมอร์นี้ ราคาคือกุญแจสำคัญ สิ่งที่จะเป็นตัวแปรใหญ่ที่สุดคือ ราคาที่พาเลสต้องการสำหรับนักเตะที่อาจย้ายฟรีในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า หากลิเวอร์พูลมองว่าราคาไม่สมเหตุสมผล ก็อย่าแปลกใจหากพวกเขาจะยอมถอยและไปเซ็นฟรีในปีหน้าแทน แต่คำถามคือ ราคาแบบไหนถึงเรียกว่าสมเหตุสมผล ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว พาเลสเคยปฏิเสธข้อเสนอหลายรอบจากนิวคาสเซิล โดยข้อเสนอสุดท้ายอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ แน่นอนว่าด้วยสถานะใกล้หมดสัญญา ราคาคงไม่สูงเท่าเดิม แต่อยู่ที่ว่าพาเลสจะลดลงมาแค่ไหน แม้ไม่มีการยืนยันชัดเจนจากสโมสร แต่มีสัญญาณว่าพาเลสอาจพร้อมเจรจาที่ระดับ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์ คำถามคือลิเวอร์พูลจะมองว่าราคานี้คุ้มไหม ตรงสเปคไหม ในช่วงหลังลิเวอร์พูลมีแนวโน้มมองหากองหลังอายุน้อยกว่านี้ ปี สองพันยี่สิบสาม พวกเขาสนใจคนวิลวัย ยี่สิบ ปี ส่วนซัมเมอร์ก่อนก็พยายามดึงเลนี่โยโรวัย สิบแปด ปี สุดท้ายไปแมนยู ก่อนจะมาลงเอยที่เกฮีในซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ก็เคยตามดูดีนเฮาเซนดูเซนวัย สิบเก้า ปีด้วยซ้ำ หากจะเบนจากแนวทางนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องมองว่าคุ้มค่าพอจะเปลี่ยนแผน โดยเฉพาะเมื่อพวกเขากำลังจะขายจาเรลคอนซ่าให้เลเวอร์คูเซนในมูลค่ารวมอาจแตะ สามสิบห้า ล้านปอนด์ ก็ไม่แปลกหากจะหวังนำเงินก้อนนี้ไปลงกับเกฮี โดยจ่ายเพิ่มอีกเล็กน้อย พูดง่ายๆคือ ต้องคุ้มทั้งมูลค่าและกลยุทธ์ หากพาเลสตั้งราคาที่แชมป์พรีเมียร์ลีกมองว่ายุติธรรม และลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอที่พาเลสไม่รู้สึกว่าโดนกดราคาเกินไป ดีลนี้ก็มีโอกาสคุยกันรู้เรื่อง โอกาสลงสนามและทีมชาติอังกฤษ แต่ต่อให้ทั้งสองทีมตกลงเรื่องค่าตัวกันได้ ก็ยังมีคำถามต่อว่าเกฮีจะได้ลงเล่นจริงไหม ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนชลอต ฤดูกาลที่แล้ว ฟานไดค์กับโกนาเต้คือคู่หูตัวหลักที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และแม้อนาคตของโกนาเต้จะเริ่มไม่แน่นอน เข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาเช่นกัน แต่การเสริมเกฮีก็ยิ่งเพิ่มความซับซ้อนให้กับสถานการณ์ ถามว่าเกฮีอยากย้ายไปลิเวอร์พูลไหม แน่นอนว่าอยากอยู่แล้ว เพราะลิเวอร์พูลคือหนึ่งในโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในยุโรปตอนนี้ โดยเฉพาะกับดีล หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ของโฟลเรียนวิสที่เพิ่งเกิดขึ้น ยิ่งเพิ่มแรงดึงดูด แต่สุดท้ายมันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่ว่าอยากหรือไม่อยาก มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะได้บทบาทแบบไหน เกฮีเป็นกัปตันของพาเลส และลงเล่นสม่ำเสมอ จะให้ย้ายไปนั่งสำรอง มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ และถ้าสโมสรอย่างลิเวอร์พูลยังสามารถดึงตัวเขาไปฟรีปีหน้า หรือพาเลสได้เล่นยูโรปาลีก ขึ้นอยู่กับผลการตัดสินเรื่องเจ้าของร่วม การอยู่ต่ออีกปีก็ใช่ว่าจะเสียหาย แต่หากย้ายไปแล้วได้ลงจริง ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีก ก็จะส่งผลดีโดยตรงกับโอกาสในทีมชาติอังกฤษด้วย โดยเฉพาะในปีที่มีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ตอนนี้อังกฤษเปลี่ยนโค้ชจากแกเรธ ซาวเกตมาเป็นโทมัส ทูเคิล ซึ่งสถานะของเกฮีในทีมชาติก็เริ่มไม่ชัวร์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าได้ลงตัวจริงในทีมระดับลิเวอร์พูลแบบต่อเนื่อง ก็อาจช่วยให้เขาการันตีที่ว่างในทีมชาติได้ในระยะยาว แต่ถ้าเกฮีรู้สึกว่าเขาจะกลายเป็นตัวสำรองของฟันไดและโกนาเต้ ดีลนี้ก็อาจสะดุดชนกำแพงทันที แล้วใครเป็นคู่แข่งของลิเวอร์พูล หากทุกอย่างตรงกันทั้งค่าตัวและโอกาสลงสนาม การย้ายไปแอนฟิลด์ก็ดูมีโอกาสสูงมาก อย่างไรก็ตาม หากพาเลสรู้ว่าต่อสัญญาใหม่ไม่ได้แน่ ๆ พวกเขาก็อยากให้มีหลายทีมสนใจเพื่อดึงราคาขายให้สูงที่สุด แน่นอนว่ามีหลายทีมที่จับตามองสถานการณ์ของเกฮีอยู่ เช่น อาร์เซนอลที่ให้ความสนใจจริงจัง แต่ติดที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหลัก มีทั้งซาลิบาและกาเบรียลอยู่แล้ว ทำให้เกฮีอาจยิ่งเบียดแย่งยากกว่าแอนฟิลด์อีก ล่าสุดพวกเขาเบนเป้าไปหากองหลังของบาเลนเซียอย่างคริสเตียนมอสเกราแทน ท็อตแนมฮอสเปอร์เคยพยายามปิดดีลเกฮีช่วงท้ายตลาดเดือนมกราคม แต่ไม่สำเร็จและยังคงสนใจอยู่ เชลซี ซึ่งมีเงื่อนไขส่วนแบ่งขายต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เคยพิจารณาดึงอดีตเด็กอะคาเดมี่กลับมาร่วมทีมเมื่อช่วงหนาว นิวคาสเซิลเองก็ยังไม่ยอมแพ้ หลังจากปีที่แล้วพลาดคว้าตัวในวินาทีสุดท้าย แต่สุดท้ายแล้วถ้าลิเวอร์พูลเดินไปกระเทาะประตูเมื่อไหร่ มันก็ยากมากที่ใครจะเมินต่อทีมระดับนี้ ไม่ว่าจะปีนี้หรือปีหน้าก็ตาม
ลิเวอร์พูลกำลังจะเสียกองหลังคนสำคัญในช่วงพีคของอาชีพอีกครั้ง ฟังดูคุ้นๆไหม บทความจากแอนดี้โจนส์ The Athletic เรื่องนี้ไม่ใช่อดีตแบ็คขวาท่านหนึ่งที่ย้ายไปเรอัลมาดริดหลังหมดสัญญา แต่คราวนี้เป็นอิบราฮิมาโกนาเต้ที่กำลังจะกลายเป็นประเด็นใหญ่คนต่อไป เพราะลิเวอร์พูลอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ซ้ำรอยเป็นปีที่สองติดต่อกัน การตัดสินใจย้ายทีมของอดีตแบ็คขวาท่านนั้น สร้างความหงุดหงิดให้แฟนบอลหลายคน ไม่ใช่แค่เพราะเขาเลือกจะไป แต่เพราะเขากำลังอยู่ในช่วงพีคและกลับเลือกไปเสริมแกร่งให้กับทีมคู่แข่งโดยตรงในเวทียุโรป กับกรณีของโกนาเต้ สัญญาของเขาเหลือเวลาอีกเพียง สิบสอง เดือน และมีรายงานมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าเจ้าตัวอาจมองว่าซีซั่นที่กำลังจะมาถึง จะเป็นปีสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูล โดยมีทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงและเรอัลมาดริดที่ตกเป็นข่าวว่าสนใจคว้าตัว การเสียโกนาเต้ถือเป็นความสูญเสียแน่นอน เพราะเมื่อสัญญาหมดเขาจะอายุ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นช่วงที่กองหลังเข้าสู่จุดสูงสุดของอาชีพ และฟอร์มของเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ดีพอจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มกองหลังระดับท็อป มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีก นั่นคือเหตุผลว่าทำไม สองสโมสรที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใน สอง ปีหลัง จึงให้ความสนใจเขา ลิเวอร์พูลยังไม่ยอมแพ้ และพยายามเจรจาเพื่อต่อสัญญาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลที่แล้ว แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใด ๆ เลย การพยายามต่อสัญญากับโกนาเต้คือการแสดงความเชื่อมั่นว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักในแนวรับ เมื่อถึงเวลาที่เฟอร์กิลฟานไดต้องอำลาทีม โดยตลอดเวลาที่เล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กัน โกนาเต้แสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยม ทั้งการเข้าปะทะ การอ่านเกม ความแข็งแกร่งลูกกลางอากาศ และความเร็วในการไล่บอล ซึ่งทั้งหมดนั้นช่วยเติมเต็มกันอย่างดี แต่สิ่งที่ยังไม่เคยพิสูจน์คือ การที่โกนาเต้ต้องเป็นผู้นำแนวรับด้วยตัวเอง โดยไม่มีฟานไดอยู่เคียงข้างเป็นระยะเวลานาน สไตล์การเล่นของอาร์เนอร์ชลอตซึ่งเน้นการครองบอล ต้องการเซนเตอร์แบ็กที่มั่นใจและสามารถออกบอลจากแนวรับได้ดี ซึ่งเขาเคยชื่นชมฟานไดว่าเก่งมากในการจ่ายบอลทะลุลาย หรือวางบอลยาวไปยังอีกฝั่งของสนาม ส่วนโกนาเต้แม้จะมีจุดแข็งหลายด้าน แต่ชลอตก็เคยระบุชัดว่าเรื่องการจ่ายบอลคือสิ่งที่กำลังพัฒนาอยู่ ครั้งล่าสุดที่โกนาเต้พูดถึงเรื่องอนาคตของตัวเองต่อสาธารณะ คือหลังจบเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยเจ้าตัวบอกอย่างชัดเจนว่าไม่พอใจข่าวลือออนไลน์ ผมอยากจะพูดแค่เรื่องเดียว ทุกอย่างที่เห็นบนโซเชียลมีเดียมันไม่จริงเลย ผมไม่ได้เรียกร้องอะไรจากสโมสรเลย พวกเขาเสนออะไรมาผมก็ตอบกลับไปแค่นั้นเอง ส่วนว่าอยากจะรอให้จบซีซั่นก่อนถึงจะตัดสินใจ หรืออยากได้อะไรบางอย่างจากทีม ทุกอย่างมันไม่จริงทั้งสิ้น นักข่าวบางคนยังบอกในเดือนพฤศจิกาด้วยซ้ำว่าผมใกล้จะเซ็นแล้วซุมซิม ผมนี่งงเลย เขารู้มากกว่าผมอีกนะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยในตอนนั้น ผมเลยรู้สึกหงุดหงิดนิดนึง เพราะผมรู้ว่าในที่สุดคนจะคิดว่าผมไม่อยากต่อสัญญา ทั้งที่จริง ๆ แล้วผมไม่เคยใกล้เคียงกับการจะเซ็นมันเลย เราค่อยมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทีนี้คำถามคือลิเวอร์พูลจะเลือกทางไหน ถ้าโกนาเต้ตัดสินใจแน่ว่าอยากย้าย ก็น่าจะขายตอนนี้ไปเลยดีกว่าเสียฟรี แต่ปัญหาคือพวกทีมที่สนใจอย่าง เป เอส เช หรือมาดริดคงไม่อยากจ่ายค่าตัวให้กับนักเตะที่สามารถเซ็นฟรีได้ในอีกปีข้างหน้า โดยเฉพาะเมื่อ เป เอส เช มีกองหลังอย่างมากินยอส และวิลเลียมปาโช ที่พาทีมคว้าทริปเปิลแบงแชมป์ หรือเรอัลมาดริดก็เพิ่งได้ดีนเฮลเซนจากบอร์นมัธมาร่วมทีมในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ และอันโตนิโอรูดิเกอร์ก็จะหมดสัญญาปีหน้า ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาพร้อมจะยอมให้ผู้เล่นอยู่ในปีสุดท้ายของสัญญา เพื่อเป้าหมายในสนาม โดยไม่รีบร้อนขายเพื่อเอาเงิน เช่นเดียวกับกรณีของอดีตแบ็คขวาท่านนั้น ถ้าโกนาเต้มีบทบาทสำคัญ และทีมได้แชมป์ การปล่อยให้หมดสัญญาก็พอเข้าใจได้ แนวรับของทีมก็เพิ่งเปลี่ยนแปลงพอสมควร เจเรมี่ ฟริมปอง และมิโลส เคอร์เคส เข้ามาเสริม ส่วนจาเรล ควันซ่ากำลังจะย้ายออก แบ็คขวาท่านนั้นย้ายไปแล้ว และยังมีความเป็นไปได้ว่าแอนดี้ โรเบิร์ตสันหรือคอสตาซิมิกาสจะย้ายออกตามไปอีก ถ้าโกนาเต้ย้ายอีกคน ก็จะเหลือแค่ฟานไดเท่านั้นที่เป็นแกนหลักในแนวรับฤดูกาลที่แล้ว ในเกมเปิดซีซั่นที่จะเจอกับบอร์นมัธ ยิ่งไปกว่านั้นโกนาเต้อาจไม่ยอมให้ใครขายเขา เพราะอยากเป็นคนเลือกเส้นทางเอง และได้เงินกินเปล่าจากโบนัสตอนเซ็นฟรีกับทีมใหม่ก็ได้ ล่าสุดใน อินสตาแกรมก็ยังโพสต์ว่าฤดูกาลหน้าลุยต่อ ถ้าเขาจะอยู่กับทีมต่อไป ก็ต้องมาดูว่าชลอตจะใช้งานเขาแบบไหน เพราะกุนซือใหม่แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาพร้อมใช้งานนักเตะที่อยู่ในปีสุดท้ายของสัญญา ถ้าคนนั้นช่วยให้ทีมมีโอกาสคว้าชัยมากขึ้น เช่นเดียวกับเทรนต์ ฟานไดค์และซาร่าในซีซั่นที่ผ่านมา ทางเลือกหนึ่งก็คือ ปล่อยให้เขาจับคู่กับฟานไดค์ต่อไปตามปกติ พร้อมหวังว่าจะเปลี่ยนใจต่อสัญญา แต่ถ้าทีมมองเห็นว่าเขาจะไม่อยู่ต่อ การเลือกเซ็นเซนเตอร์แบ็กรายใหม่อาจต้องเปลี่ยนแนว เช่นถ้าลิเวอร์พูลเลือกนักเตะอย่างมาร์เกฮีที่พร้อมลงสนามทันที แทนที่จะเป็นดาวรุ่ง เขาย่อมคาดหวังจะได้เป็นตัวจริง และถ้าเขาปรับตัวได้เร็ว คำถามคือ ควรให้เขาเป็นคู่หูกับฟานไดค์เลยไหม เพราะเขาคืออนาคตของทีม เรื่องนี้อาจต้องรอถึงช่วงตลาดหน้าหนาว เพราะเดือนมกราคม โกนาเต้จะสามารถเซ็นล่วงหน้ากับทีมต่างประเทศได้ หรืออาจยืดเยื้อไปถึงอาทริลพฤษภาคมแบบเดียวกับสัญญาของ สาม นักเตะหลักเมื่อปีที่แล้ว อีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องคิดคือฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เพราะโกนาเต้ยังไม่ได้การันตีเป็นตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศส หากเขาไม่ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เพราะปัญหาสัญญาอาจกระทบต่อโอกาสในทีมชาติ โกนาเต้เองก็อยู่ในสนามตอนที่อดีตแบ็คขวาท่านนั้นถูกแฟนบอลที่แอนฟิลด์โห่ใส่ในเกมแรกหลังประกาศย้ายทีม เขารู้ดีว่าถ้าทำแบบเดียวกัน ก็อาจโดนแบบเดียวกัน ความรู้สึกว่าผู้เล่นไม่ซื่อสัตย์กับสโมสรยังคงอยู่ และถ้าเขาย้ายไปทีมเดียวกันอีก ความไม่พอใจอาจยิ่งรุนแรงขึ้น และมันก็ไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลด้วย เพราะจากที่เคยส่งผู้เล่นออกจากทีมแบบมีเกียรติ ตอนนี้อาจกลายเป็นว่าถูกนักเตะเลือกจะอำลาในแบบของตัวเองถึง สอง ปีติดกัน ตราบใดที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน เรื่องนี้ก็จะเป็นเหมือนเงาที่ตามหลอกหลอนทั้งโกนาเต้และลิเวอร์พูลตลอดทั้งฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงอย่างแน่นอน
ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ